สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จังหวัดลำพูนนะครับมามีการติดจองโอนมัดจำเข้ามาสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวรถขนส่งเราจะเดินทางนะครับเย็นนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนจะเดินทางผมจะแจ้งลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะครับก็มาตอกย้ำความชัดเจนของทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับผมตัวนี้ เอฟ ซี จากอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนติดตามเรามานะฮะเราถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวซีลเซิร์นที่อยู่ในตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะน้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่องใหม่ถ่ายเรียบร้อยนะครับสามลิตรก๊อกโซล่าใหม่สายน้ำมันใหม่มือหมุนอย่างดีนะครับหูยกเครื่องแล้วก็วินสี่นิ้วครึ่งแถมให้ตามที่สัญญานะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับจังหวัดลำพูนเดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับพ่อเลี้ยงมานพนะครับพ่อเลี้ยงมานพแห่งลำพูนนะครับผมปิดการขาย อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเราตอกย้ำความชัดเจนนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับมัดจำแค่ สามพัน บาทนะครับส่วนเครื่องนี้นะฮะปิดกันไปที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมเช็ครถขนส่งแล้วนะฮะเดี๋ยวพอรถขนส่งออกจากฉะเชิงเทราเราจะแจ้งให้ท่านทราบด่วนทันทีเลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ทรัพย์โสภณเจริญยนต์ของแท้ครับส่งจริงซื้อจริงทั่วไทยครับผมสวัสดีครับร่ำรวยร่ำ